สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับพาพี่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับลูกข้าวเหนียวเซลอีสานเฮานะครับวันหยุดครับพี่น้องวันนี้ว่าที่พาพี่พี่น้องมาเบิงของดีง่วงงามไผมักง่วงงามเบิง EP นี้ครับพี่น้องไผอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ชมใน EP นี้คือกันครับพี่น้องนะครับผมสวยๆเลยมื้อนี้มี
ผัดย้อน
สองสาวนะครับผมมีทั้งนะครับ
มุมนั้นผัดย้อน
ใส่ใหญ่ๆงามๆแล้วก็มื้อนี้มีแม่ท้องนะครับเนาะ
มือนี้บ่มีแม่ท้องครับ
มีแต่แม่สาวนะครับมื้อนี้เป็นแม่สาวครับพี่น้อง
มีแต่แม่สาวอันนี้ผสมให้แล้วครับ
แต่ว่านะครับผมอย่างที่เห็นอยู่ในกล่องนี่แหละพี่น้องนะครับสาธยายให้พี่ให้น้องฟังนะครับผมขันบ่เห็นตัวบ่เห็นอีหลีนะครับผมหลายท่านก็ยังว่ายังบ่ค่อยถือใจปานใดมื้อนี้มาเห็นตัวจริงแน่นอนครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมเป็นจังไดเรื่องราวในคลิปนี้ มีบ่หลายเด้อพี่น้องแน่นๆเลยนะครับที่มาโนดฟาร์มเดี๋ยวทักทายน้องเก่งพระเจ้าหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับมาโนดฟาร์มนะครับผมกับสวัสดี FC นะครับช่องลูกข้าวเหนียวแล้วก็ FC มาโนดฟาร์มนะครับมื้อนี้นะครับมีบ่หลายมี2ตัวเน้นๆแต่ว่าคุณภาพคือเก่านะครับผมกะเน้นชมตัวจริงนะครับผมมักจังซื้อนะครับผมถ้าบ่มักก็ถือว่ามาเล่นมาเที่ยวนะครับหลวงปู่ศิลาก็อยู่ใกล้ๆนะครับมาเล่นน้ำกันได้นะครับ
ครับผม
พิกัดนะครับก็อยู่บ้านสาบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทร 0955485871 เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรนะครับผม
ครับผม
Facebook มาโนดฟาร์มบามันเป็นภาษาไทยนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับผม
ครับผมเอานะครับพี่น้องมาเบิ่งงัวอยู่มาโนดฟาร์ม
ครับ เอาตัวแรกเลยครับ ครับ
เลยไปวาง10 กิโลนี่ก็ฮอดหลวงปู่ศิลาแล้วครับพี่น้องนะครับบ่ไกลครับพี่น้องงัวงามเมืองกาฬสินธุ์นะครับมาไหว้พระมาเที่ยววัดนะครับแวะเบิ่งงัวงามมาเบิ่งงัวงามแวะไปเที่ยววัดหลวงปู่ศิลาก็ได้ครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งแม่สาวตัวแรกเลยนะครับผมตัวนี้เป็นลูกผสมเลือดร้อยครับ
ครับ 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 ตัวนี้เป็น F1 พร้อมใบครับเป็นลูก KF31 ครับผม
F1 พร้อมใบนะครับผม
ครับ
ตัวจริงอยู่ในกล่องครับพี่น้อง งามขนาดครับพี่น้องมาเห็นตัวจริงยิ่งจะบ่ผิดหวังเลยพี่น้องแม่นี่เป็นลูกผสมที่เรื่องเลี่ยมโต
ครับ
เบิ้งครับเบิ้งผิวเบิ้งหยางของเพิ่นมาดีเบิดเด้อพี่น้องนะครับเบิ้งผิว นะครับเป็นความสมบูรณ์ของงัวนะครับเบิ้งได้จากสีผิวพร้อมครับพี่น้อง แล้วก็เรื่องเม็ดสีไผมักงัวแดงแม่นี่ถือว่าตอบโจทย์ นะครับน้ำล่างก็งามเนาะเจ๋งเนาะ
แม่นครับเรื่องดีครับ
น้ำล่างก็ดีนะครับผมเบิ้งครับพี่น้อง
เบือเรื่องดีเบิดครับ
นะครับนี่ครับ
ดูกใหญ่
น้ำล่างดีเลี่ยมขาคอขาเบิ้งครับพี่น้อง
ดูกใหญ่ครับครับ
ดูกไงเหยียดดีเนื้อเต็ม
ครับ
นะครับตัวนี้ลูกผสม F1 นะครับย้ำอีกรอบนึงลูกผสม
ครับ
F1 ครับพี่น้อง
ครับเป็นลูก KF31 มีใบนะครับผสมกับออฟฟอร์ดให้ได้ผ่านรอบนึงแล้วครับ
เอานะครับผม F1 พร้อมใบเพดิกรีครับพี่น้องนะครับบ่ได้ว่าเอามีใบเอกสารครบบ่ได้ว่าเอาครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้ F1
ครับ
ผสมกับออกฟอร์ดโลโจ้604นะครับผมอันนี้กับพอพันนอกน้ำเข่าสายสโมกกิ่งกันครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์สายพันธุกรรมที่ พี่น้องเห็นผลงานแล้วถูกใจแน่นอนมักแดงมักเข้มนะครับแดงทั้งสายแน่นอนจากตัวนี้นะครับผมลูก
ครับ ครับ
KF31 นะครับผสมออกฟอร์ดให้เรียบร้อย
ครับผ่านรอบแล้วครับ
ผ่านรอบแรกเด้อครับพี่น้องแต่ผ่านรอบแรกแบบเงียบๆพี่น้องก็มีลุ้น
ครับ ครับ
จะได้ นะครับผมตรวจท้องในรอบ2แน่นอนล่ะพี่น้องรอบแรกผ่านไป21มื้อเงียบๆเลยนะครับผมแสดงว่ามีโอกาสติดสูง
ครับ อันนี้ 22 เดือนยังฟันน้ำนมอยู่นะครับ
นี่ครับเป็นวัวอายุ22เดือนได้ทับแล้วครับพี่น้อง22เดือนได้ทับเรียบร้อย
ครับ
นะครับ เอาส่วนสูงร้อยเท่าไรครับผม
145บวกครับ
145บวกส่วนสูงเพิ่นนะครับพี่น้อง145บวกอันนี้คือส่วนสูง
ครับ ครับ
นะครับไผมักสนใจอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปรุ่นครับพี่น้องนะครับผมเอามาพูดมาคุยทักทายมาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ครับพี่น้องมาวัดหลวงปู่ศิลาแวะเยี่ยมมาโนดฟาร์มเบิ่งแนวทางการเฮ็ดคอกเฮ็ดฟาร์มของเพิ่นงัวเพิ่นงามๆแบบนี้เพิ่นเลี้ยงดูแบบใดเฮ็ดคอกแบบใดแวะเยี่ยมชมเพื่อมีโตมักมีโตถืกใจพอได้แบ่งกันเอาไปเลี้ยงไปต่อยอดเอาครับพี่น้อง
ครับ ครับ แวะมาเบิ้งครับ
เอาฟังราคาหน่อยครับบัดนี้
เปิดไว้65,000ต่อรองได้ครับ
65,000 ต่อรองได้ครับพี่น้อง 65,000 บาทต่อรองได้
ครับ งามๆเลยครับ
ลูกสาว KF31 ผสมผ่านรอบกับออกฟอร์ดโลโจ้
ครับ ครับ
604 ของโชคยนิมิตฟาร์ม
ผสมได้เดือนหนึงแล้วล่ะครับ
พอพันนอกน้ำเข่าด้วยพี่น้องตัวนี้
ครับ
นะครับผมเอาสนใจทักทายมาได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมจากมาโนดฟาร์มตัวแรกก็เด็ดเราพี่น้อง F2 งามปานเลือดลอยพี่น้องเบิ้งเลี่ยมตัว
F1 ครับ
โอ F1 ขออภัยครับพี่น้อง
ครับ
F1 นะครับงามปานเลือดลอยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเอาตัวต่อไป
อันนี้เป็นงัวแม่สาว23 เดือนเลือดร้อยครับผม
ตัวนี้วัวสาวตัวนี้เป็นเลือดร้อยครับพี่น้องไผมักเลือดร้อยนะครับตัวนี้เป็นวัวสาวอายุกี่เดือนนะครับ
ครับ 23 เดือนครับ
23 เดือนนะครับตัวนี้
ฟันน้ำนมอยู่ครับผม
เอาให้เทียบกับ F1 ครับพี่น้อง นะครับอันนี้ยังเป็นวัวฟันน้ำนมอยู่นะครับเนี่ยเป็นวัวฟันน้ำนม
ครับ แม่นครับ
นี่ครับเรื่องเลี่ยมโตเรื่องโครงสร้าง จะ สูงใหญ่เลยนะครับผมเบิ่งแล้วน่าจะ147
ครับ
148เนาะ
แม่นครับ147ครับ
147ได้ครับพี่น้องมาวัดเรียบร้อยด้วยครับพี่น้องประกันส่วนสูงให้กัน
ครับ ครับ
นะครับตัวนี้ บ้านได้ทับเนาะ
มอนทับครับ
เอาตัวนี้บ้านได้ทับเอาขอเบิ้งใบเพชรจักหน่อยนะครับเบิ้งเลือดร้อยผู้เล่นพันธุกรรมก็ต้องศึกษานะครับเรื่องใบเพชร
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวของลูดอฟ851นะครับผม
ครับ
เอาลูดอฟ851นะครับสายรางเป็นสายสติงเล่10/0นะครับสายแม่เพิ่นเป็นสติงเล่10/0นะครับพี่น้องเป็นสายสติงเล่10/0 นะครับ สายบนเป็นลูกลูดอฟ 851ตัวนี้อายุ
ครับ 23 เดือนครับ
23 เดือนนะครับผมตัวนี้เป็นอเมริกันบรามันพันธุ์แท้เลือดร้อยด้วยครับพี่น้อง
ครับ จักน้อยก็ได้ผสมแล้วครับ
เอาไผมักเลือดร้อยอยากได้งัวสาวไปเลี้ยงไปทับเอาเห็นพอพันธุ์ต้นตัวนี้มักหาแม่บอกพ่อได้เอาไปถ่ายเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับพี่น้อง
ครับ
สายพันธุกรรมสติงเล่ 10/0 เรื่องโครงสร้างความใหญ่นี่มาแล้วนะครับสายเนื้อลูดอ851พี่น้องเบิ้งเส้นหลังนะครับเลือดร้อย
เส้นหลังตรง
นะครับจะหลังตรงดีนะครับพอ
ยังขาดความสมบูรณ์จักหน่อยครับงัว
นี่ครับ ได้เง่าเลยครับพี่น้องนะครับเบิ้งโค่นหางสุดปัดเลยพี่น้องนะครับเบิ้งนะครับ
ครับ
เอาโค่นหางสุดบ่หักเลยครับพี่น้องงามๆเลยให้เบิ้งใส่แดดเลี่ยมตัว
ครับ
ความใหญ่ของเพิ่นนี่147 148
ครับ
ในเลดงัวสาวครับพี่น้องในเลดงัวสาวนี่ถือว่าผ่านเลยนะครับในเลดงัวสาวนี่ถือว่าผ่านเลยนะครับลูกหนึ่งลูกสองนะครับผมว่ามี150บวกไปหา155แน่นอนครับพี่น้อง
ใหญ่ครับ
นะครับเพราะว่ายังเป็นงัวสาวบ่ทันได้เต็มนะครับเนาะ
แม่นครับพันธุ์เต็มครับ
นั่งเด็ดเต็มได้ก็นี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้งามครับพี่น้องแม่นี่
สีดีเลี่ยมดีครับ
เอาฟังราคาในครับเก่งมานี่เห็นงามๆแบบนี้แล้วเปิดเวลาไปได้ครับผม
109,000ต่อรองได้ครับ
แสนกับอีก 9,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ
บอกคือบอกตรงๆก็คือแสนเลยล่ะพี่น้องนะครับผม
แม่นครับ
9,000 บาทพี่น้องสิมาขอต่อลงหลายไปได้จังเว้าเอานะครับผมไก่ไก่พูดเรื่องการขนส่งกันพร้อม
ยังมาต่อเอาก็ได้ครับ แม่นครับ ครับ
แต่คันรัศมีนี่อยู่แถวๆบ่เกิน100 โลกันนะจะส่งให้กันฟรีได้
แม่นครับลดได้หลายครับ
นะครับ เอารถดันได้อีกหลายสำหรับผู้
ครับ
สนใจเด้อครับพี่น้องนะครับผมเลือดร้อยแสนกับอีก
9,000 ครับ
9,000 บาทต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ครับ ใบสวยครับ
2โตเลยพี่น้องมื้อนี้เอาไปเลี้ยงใส่กันก็ได้เลือดร้อยกับลูกผสมนะครับราคาอยู่ในเลทที่บอกว่าถืกแสนถืกครับพี่น้อง
ครับ พอ ครับ
ในช่วงนี้
เดือนร้อยเนาะครับเนาะ
ผู้ใดนะครับว่างัวแพงเนี่ยแสดงว่าบ่อยู่ในวงการแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ไผกำลังหางัวเลี้ยง
ครับ พ่อซื้อ พ่อซื้อครับ
งัวราคาอยู่ในช่วงที่จับต้องได้
แม่นครับ
มักเลือดร้อยแสนกับอีก
9,000 ครับ
9,000 บาทนะครับมักลูกผสม นะครับผม
65,000ครับ
60,000กับอีก 5,000 บาทราคาต่างกันเครื่องต่อเครื่องมักลูกผสม
ครับ
หรือมักเลือดร้อยนะครับผมแต่ผมว่าขันไผอยากเรียนอีหลีในช่วงนี้อยากเก็บเลือดร้อยเป็นหน้าที่ท่องนะพี่น้อง
ครับ ครับ
มาเก็บเอาเลือดร้อยที่วันหน้าที่ท่องไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ผมบอกเลยว่าความต่างในเรื่องพันธุกรรมต่างกันแน่นอนครับพี่น้องนะครับถ้าว่าตัดสิน
แม่นครับ
นะครับเบิ้งด้วยตาถ้าเฮาเบิ้งใบเพชรจังใดก็ต่างกันแน่นอนนะครับสายพันธุกรรม
งัวบ่ทันได้อัดอาหารเลยครับนี่ยังจอยอยู่
นี่ครับติดทองนี่สมัยตะกี้ขันแม่นเลทนี่เด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ผมว่า250,000ขึ้นแน่นอนขันอยากเลี้ยงเลือดร้อยเฟรมแบบนี้นะ
ครับ
ต้อง250,000ขึ้นแน่นอน นะครับแต่ช่วงนี้แสนก็อีก 9,000 บาทครับพี่น้องเอานะครับผมเป็นงัวสาวพร้อมพี่น้องเอาไปทับเอา
ไอ้สิยกคู่ก็ได้เด้อครับมีพิเศษให้คือเก่า
ยกคู่พิเศษเลยนะครับเนาะยกคู่มีพิเศษเลยทักทายมาโหนดมาได้เบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับ
095ครับ548 5871เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มเติม
เบอร์ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ครับผม
นะครับผมเพิ่มเติมกันมาได้
ครับ
นะครับเฟซบุ๊กกับ
มาโนดฟาร์มบามันครับภาษา
มาโนดฟาร์มบามัน
ครับ
นะครับติดตามได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับฝากติดตามนะครับ
เอานะครับ
เน้นชมตัวจริงคือเก่าครับมักจังเอาครับบ่มักก็ถือว่ามาเที่ยวมาเล่นน้ำกันได้ครับผม
เอาในขอกมีอีกหลายตัวปะ
ในขอกก็มีครับ
มีอีกหลายตัวเนาะนะครับผมกับลูกรักเพิ่นก็มี
ครับ
ใครอยากมาเด็ดกล้องดวงใจเพิ่นลูกรักเพิ่นไปก็มาเห็นตัวจริงจังมาคุยกันเอาก็ได้
ครับ
นะครับเพิ่นบ่ได้ออกมาโชว์ครับพี่น้องมีลูกรักสวยๆอยู่เด้อครับพี่น้องครับไปมาเห็นนะครับทั้งลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยอีกหลายตัวในขอกเพิ่น
มันหายากครับก็เลยอยากเก็บไว้แน่ครับเพื่อมันอนาคตบ่แน่นอนเนาะเพื่อราคามันปรับขึ้นนะครับเนาะก็ต้องมีเก็บติดขอกไว้นำนะครับ
เอานะครับผมตัวเลี้ยงก็มีตัวแบ่งก็มีครับพี่น้องคนเลี้ยงงัวเพิ่นก็นะครับมีทั้งตัวแบ่งมักสนใจนะครับถือใจกันแบ่งให้กันไปเลี้ยงทุกตัวนั่นแหละพี่น้องมาเห็นหอดคอกสักก่อนมาหอดคอกสักก่อนครับพี่น้องมาหอดคอกมาขุดมาคุยกันสักก่อนสำหรับมื้อนี้ที่มาโนดฟาร์ม
ครับ
2ตัวเนียนๆเคียนๆครับพี่น้อง F1 แล้วก็เลือดร้อยงัวสาวเด้อพี่น้องตัว F1 ผสมผ่านรอบแรกเข้าเดือนนึงแล้วครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็เอาไปทับเอานะครับงัวพึ่ง22 23 เดือน
ครับ
เอานะครับสนใจพอได้ก็เลือกใส่เอาสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณมาโนดฟาร์มขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมจากลาพี่น้องประจำนี้ถือใจ พูดจาทักทายเบอร์โทรใต้คลิปครับพี่น้องนะครับสำหรับที่นี่ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจบาวาที่พี่น้องขอบคุณน้องเจ๋งมาโนดฟาร์มนะครับวัวงามเมืองกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจากคลิปนี้ก็จากลาท่านนี้ขอบคุณน้องเจ๋งนะครับผมสวัสดีครับ